สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะต้อนรับกันด้วยค่ะ กับรายการแตกประเด็นนะคะ และดิฉันใบเฟิร์นมนัชยาผิวเผือกค่ะ ยังคงอยู่กับทุกท่านอย่างเช่นเคยนะคะ กับเรื่องราวประเด็นต่างๆ ที่ต้องบอกว่าในช่วงนี้ที่สังคมกำลังจับตามองกันอยู่ค่ะ เราก็จะหยิบยกมาพูดกันที่นี่รายการนี้นะคะ เพื่อให้แตกทุกประเด็นให้ชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนในสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีอย่างหลากหลายจริงๆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องต่างๆ ที่จะพูดถึงกันวันนี้ คุณผู้ชมอย่าลืมค่ะ ที่จะกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมช่อง สิบสาม สยามไทย และวันนี้ค่ะกับเรื่องที่เราจะพูดถึงกันต้องบอกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องณบริเวณพระรามสองนะคะ ที่มีการก่อสร้างต่างๆในที่นี้ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันค่ะได้รับเกียรตินะคะจากแขกรับเชิญค่ะ ก็คือคุณวีระสมความคิดค่ะ ที่จะมาพูดถึงกันในประเด็นนี้ด้วย สวัสดีค่ะ คุณวีระค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านค่ะ ต้องบอกว่าในเรื่องของการติดตามการทุจริตต่างๆเนี่ยเชื่อว่าท่านน่าจะติดตามกับโครงการของถนนพระรามสองอยู่ด้วยเหมือนกันไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย
ก็ติดตามมาตั้ง
ค่ะ
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
<laughs> ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของบริเวณถนนพระรามสองเนี่ยที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งค่ะ ก็มีเสียงของประชาชนมากมายเลยค่ะ ท่านที่พูดถึงว่าน่าจะเกิดการทุจริตหรือเปล่าถึงทำให้มีการเกิดอุบัติเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ท่านคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ
แน่นอนครับ เชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับการทุจริตนะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่การทุจริตในการได้โครงการ
อื
นะ
ม
บริษัทที่ได้
ค่ะ
ชนะการประมูลเนี่ยนะ ได้โครงการไป ลองไปตรวจสอบย้อนหลังดูดิ
ค่ะ
มันบริษัทของใครนะ รัฐมนตรีคนไหนเป็นเจ้าของเกี่ยวข้อง
อืม
นะไม่ยากหรอกครับ ไม่ยากหรอกนะ
ค่ะ
นะครับ แล้วไอ้บริษัทพวกนี้ทำไมเส้นมันใหญ่จังนะ จริงๆไงถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองมันไม่มีทางหรอกครับนะที่จะ
<chuckles> อืม
ทำอะไรมันไม่ได้ อันนี้มันไม่มีใครกล้าไปแตะต้องอะไรมันเลย
อืม
นะ และบริษัทที่มันชนะการประมูลเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำเองเห็นไหม มันไปจ้างบริษัทนะเล็กๆมารับช่วงต่อ แล้วมันก็ฟันกำไรในส่วนต่าง แล้วคุณรู้ไว้ด้วยนะ หรือว่าคุณรู้แล้วนะ หรือคนไทยอีกจำนวนมาก
ค่ะ
ยังไม่รู้ จะบอกให้ฟัง แทบจะทุกโครงการ ที่มีการจัดซื้อจัดจ้าง ของแทบจะทุกกระทรวงทบวงกรมของประเทศไทย ต้องจ่ายใต้โต๊ะ
อืม
ทั้งสิ้น โครงการระดับพันล้านขึ้นไปต้องจ่ายแทบจะ โครง
อืม ค่ะ
ต้องจ่ายครับไม่จ่ายไม่ได้ครับไม่จ่ายไม่รัฐมนตรีหรือว่า ผู้มีอำนาจที่กฎหมายกำหนดว่าต้องเป็นคนลงนามเนี่ย เขาไม่ลงนามครับ
ค่ะ
ต้องมีการวิ่งเต้นทั้งนั้นแหละครับ ไอ้คนที่ได้งานเนี่ย เป็นคนมาร้องเรียนกับผมเองอะนะบางครั้งไอ้บริษัทเนี่ยที่มันเคยได้งานแต่ครั้งนี้มันไม่ได้งาน
ค่ะ
นะเพราะว่ามันจ่ายสู้เขาไม่ได้อีกบริษัทดึงจ่ายแพงกว่าจ่ายสูงกว่าได้งาน
อ
ไอ้คนแพ้มันืก็เอาข้อมูลมาให้ผม
ม
นะแต่เวลามันได้งานมันชนะมันไม่มาพูดอ่ะมันไม่มามันไม่มาร้องผมอ่ะ
ค่ะ
เราก็เลยได้ข้อมูลพวกนี้นะอืม
อ
ทุกวันืนี้
ม
มี เอ่อโครงการอยู่และในขณะนี้นะที่จริงนี่อย่างเรื่องไอ้การทุจริต ไอ้ของประกันสังคมเนี่ย ผมนี่รับเรื่องร้องเรียนมาเนี่ยนะก่อน ไอ้พรรคประชาชนที่ก็ออกมาพูดด้วย
ค่ะ
นะแต่เราอยู่ระหว่างที่เรากำลังดำเนินการเก็บข้อมูล นะที่พรรคประชาชนก็ออกมาแฉแฉนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วมันยังมีข้อมูลที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยที่อยู่ที่ผมอีกนะ
อ
ถ้าถูกืเปิดไปแล้วก็สนุกเลยนะครับ
ม โอ้โฮ ต้องติดตามนะคะ